ตอนพิเศษที่ห้า สองพี่น้องผู้โดดเดี่ยว หิมะตกหนักท่ามกลางฤดูหนาวอันโหดร้ายของปีที่ภัยพิบัติได้มาเยือนในเขตภาคเหนือของประเทศ ทำให้ทหารต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อันห่างไกล การเดินทางไปช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้มู่ซือกับฮุ่ยหมิ่นที่ได้เลื่อนตำแหน่งไปด้วยกันเป็นทีมแรก ท่ามกลางหิมะกองสูงพวกเขาจะต้องเดินฝ่าเพื่อไปยังหมู่บ้านเบื้องหน้าที่มีคนติดต่อมาว่าได้ถูกหิมะถล่มหลังคา ทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บกันเป็นจำนวนมาก และยังมีอีกหลายชีวิตที่ติดอยู่ภายใต้ซากหลังคาที่ถล่ม ทำให้หน่วยงานของพวกเขาจำเป็นต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แต่การเดินทางฝ่าหิมะไม่ใช่เรื่องง่าย ในระหว่างที่ทหารในกลุ่มของสองพี่น้องกำลังเดินทางพวกเขาก็ได้ยินเสียงของสุนัขป่าเห่ากันโชกเสียงดังเหมือนข่มขู่อะไรบางอย่างด้านหน้าห่างจากพวกเขาไม่มากนัก ทำให้คนในกลุ่มพากันเร่งฝีเท้าของพวกตนให้เร็วขึ้น ท่ามกลางฝูงหมาป่าหกตัวที่ล้อมหญิงสาวสองคน หนึ่งในนั้นเป็นคนที่สองพี่น้องย่อมจะต้องรู้จักเป็นอย่างดี เจินเจินพวกเราจะทำยังไงกันดี จะไปตามคนมาช่วยดันจะมากลายเป็นอาหารหมาป่าเข้าเสียได้ เสียงหญิงสาวผมสั้นท่าทางทะมัดทะแมงกล่าวกับเพื่อนสาวตัวเล็กที่มาด้วยกันสองคนอย่างเหนื่อยใจ เอานะพวกเรายังมีอาวุธในมือเธอจะกลัวอะไร หญิงสาวร่างเล็กกว่าที่หันหลังชนกับเพื่อนสาวกล่าวปลอบใจตัวเอง พร้อมกระชับท่อนไม้ใหญ่ในมือแน่น เอาเถอะพวกเราเป็นเพื่อนซี้กันแม้จะไม่ได้เกิดวันเดียวกัน แต่อย่างน้อยก็ได้ตายวันเดียวกัน แต่ฉันจะไม่ยอมตายง่ายๆอย่างไร้ประโยชน์หรอก เจินเจินฉันจะเป็นตัวล่อเจ้าหมาบ้าพวกนี้เอง พอฉันส่งสัญญาณหล่อนรีบวิ่งไปให้ไกลนะไปหาคนมาช่วยพวกเด็กนักเรียนที่ติดอยู่ในนั้นให้ได้ ชินเซียวซานบอกกับเพื่อนสาวที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งด้วยความเป็นห่วง หล่อนจำได้ว่าวันแรกที่ได้เจอกับสาวน้อยตัวเล็กดวงตากลมผู้มีใบหน้าเหมือนตุ๊กตาเคลือบทำให้หล่อนมองหญิงคนนี้ผิดไป ใครจะไปคาดคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กจะเข้าชมรมการต่อสู้เหมือนกับเธอที่มีรูปร่างผอมสูงผมสั้นที่ผู้คนมักจะล้อเลียนว่าตนเป็นพวกผิดเพศ แต่ความจริงแล้วหาใช่แบบนั้น ไม่จะมีก็แต่คนตัวเล็กคนนี้เท่านั้นที่เข้าใจเธอ ดังนั้นตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จักสาวงามผู้มีหัวใจแกร่งและฝีมือการต่อสู้ไม่เป็นสองรองใครพวกเธอก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนรักกัน ไม่ ฉันจะไม่ทิ้งเธอพวกเราเป็นเพื่อนรักกันพี่ชายของฉันก็เป็นทหาร ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนฉันจะไม่ทิ้งเพื่อนร่วมรบ คนตัวเล็กกว่ากล่าวออกมาเสียงดัง โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ว่าพี่ชายที่ตนพูดถึงนั้นได้เดินมาถึงตัวเองแล้ว และคนเป็นพี่ก็รู้สึกแปลกใจที่น้องสาวมาอยู่สถานที่แห่งนี้ พี่ชายนั่นเจินเจินนี่ทำไมมาอยู่ที่นี่ไหนหล่อนบอกว่าจะไปเป็นครูอาสาทางใต้ไม่ใช่หรอ มูซื่อถามกับคนเป็นพี่ชายของหญิงสาวคู่ปรับด้วยความแปลกใจ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้รับคำตอบจากคนเป็นพี่ของหญิงสาวเจ้าสุนัขป่าตัวหนึ่งก็รอจังหวะพุ่งตัวของมันมาทางหญิงสาว มูซือที่เห็นแบบนี้จึงได้ตะโกนเรียกหญิงสาวออกมา เสี่ยวเจิน มูซือตะโกนเรียกหญิงสาวตัวเล็กแทนคนเป็นพี่ด้วยความเป็นห่วง พี่ซือ หญิงสาวตัวเล็กเมื่อได้ยินน้ำเสียงที่ตัวเองจำได้ ก็ตะโกนเรียกชื่อของชายหนุ่มที่มักมองว่าหล่อนเป็นเด็กด้วยรอยยิ้มแห่งความยินดี แต่ในระหว่างที่หญิงสาวคลายความระแวงของตนลง หมาป่าผู้หิวโซที่น้ำลายหยดออกมาจากเขี้ยวแหลมของมัน ก็กระโจนเข้าใส่คนตัวเล็กด้วยความหวังว่ามันกำลังจะได้กินอาหารอันโอชะ ระวัง เปรี้ยง มูซือที่เห็นภาพหวาดเสียวได้ยกปืนของตนเล็งไปที่หัวของหมาป่าตัวนั้น ก่อนจะลั่นไกเขาได้ตะโกนขึ้นเสียงดังอีกครั้ง หมาป่าที่ถูกกระสุนยิงเข้าที่หัวมัน ก็ได้ลงไปนอนแดดิ้นกับพื้นหิมะอันขาวโพลนตัดกองเลือดสีแดงสดที่ไหลออกจากบาดแผลอยู่สักพักมันก็ขาดใจตาย เมื่อหมาป่าตัวอื่นเห็นว่าเพื่อนของมันตายลงพวกมันก็ยิ่งส่งเสียงขู่กรรโชกมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมกันนั้นมันก็คิดจะพุ่งตัวหาหญิงสาวทั้งสองที่พวกมันคิดว่าอ่อนแอที่สุด แต่คมเขี้ยวของพวกมันจะสู้อาวุธร้ายในมือของนักรบหนุ่มได้อย่างไร ดังนั้นเสียงปืนจึงดังขึ้นติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับร่างของหมาป่าที่นอนทอดยาวท่ามกลางหินอีกหลายตัวเพิ่มขึ้น เจินเจินกับเพื่อนจึงได้แต่นั่งยองกับพื้นเอามืออุดหูท่ามกลางดงกระสุนปืนกับหมาป่า เด็กน้อยพี่มาช่วยแล้ว มูซือที่วิ่งไปทางด้านหน้าของเด็กหญิงตัวกลมในวันวานนั่งคุกเข่าหนึ่งข้างต่อหน้าหญิงสาว แล้วเอามือของตนจับไหล่อันสั่นเทาของผู้หญิงตรงหน้าด้วยความเป็นห่วง ทันทีที่มือของชายหนุ่มสัมผัสไปกับไหล่บางของเธอ เจินเจินก็แหงนหน้ามองพี่ชายคู่ปรับด้วยน้ำตาคลอหน่วย ก่อนที่หล่อนจะโถมตัวกอดเขาเอาไว้แน่น คนเป็นพี่ชายที่เห็นภาพเบื้องหน้าแบบนี้ เขาก็คิดว่าสงสัยตนคงจะได้มู่ซือเป็นน้องเขยแน่ๆ ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหรอกที่คิดแบบนี้แม้แต่พ่อแม่ก็ยังคิดเหมือนกัน เนื่องจากคนทั้งสองที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่ปรับกัน แต่แท้ที่จริงหากมีอีกคนหายไปนานคนปากหนักคู่นี้ก็มักจะถามหาอีกคน ที่เขามั่นใจมากที่สุด ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มู่ซือได้รับบาดเจ็บในครั้งนั้น ทันทีที่น้องสาวรู้หล่อนร้องไห้เสียงดัง หลังจากนั้นหล่อนก็ไปหามู่ซือที่โรงพยาบาลทันทีด้วยความเป็นห่วง ในระหว่างที่คนเป็นพี่ชายคิด เขาก็ได้มาหยุดยืนด้านหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของน้องน้อยที่คิดจะสละตัวเองปกป้องเพื่อนของตน ฮือฮือ เจินเจินเธอเป็นยังไงบ้าง ฉินเซียวซานที่ยังนั่งก้มหน้าอยู่ถามเพื่อนสาวออกมาเสียงดัง โดยที่เธอยังไม่รู้ตัวว่าเพื่อนสาวของตนได้อยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่มคนอื่นไปแล้ว ทำให้เธอที่หลับตาอยู่กอดขาของฮุ่ยหมิ่น เพราะคิดว่าเป็นเพื่อนด้วยความกลัว ชายหนุ่มที่โดนหญิงสาวคนนี้กอดขาของตนเขาก็ตกใจ แต่เมื่อเห็นอาการอันสั่นเทาของหญิงสาวฮุ่ยหมิ่นก็รู้สึกเห็นใจผู้หญิงคนนี้ไม่น้อย ทำให้เขาก้มตัวลงไปจับไหล่บางของหญิงสาวด้วยมือทั้งสองข้าง สหายตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว เสียงอันอ่อนโยนของชายหนุ่มปลอบหญิงสาวที่ยังไม่ยอมลืมตาด้วยความเห็นใจ เมื่อหญิงสาวผมสั้นได้ยินเสียงอันทุ้มนุ่มที่อยู่เหนือศีรษะของตนหญิงสาวก็ตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจ พร้อมกับลืมตามองสิ่งที่ตัวเองกอดอยู่ก็เห็นเป็นกางเกงสีเขียวของทหาร ชินเซียวซานเมื่อเห็นแบบนี้หล่อนจึงได้ผลักตัวออกทันที ก่อนที่ตัวเองเกือบจะนั่งลงไปกับพื้นหิมโชคดี ที่ว่าชายหนุ่มจับไหล่ของเธอเอาไว้ ทำให้หล่อนไม่นั่งจ้ำเบ้าลงไปบนพื้นอันเย็นเฉียบ สหายระวัง ฮุยหมิ่นกล่าวออกมาเสียงดังด้วยความตกใจที่หญิงคนนี้อยู่ๆก็ผละออกจากเขากระทันหัน หญิงสาวผมสั้นเมื่อได้ยินเสียงของคนพูดหล่อน จึงได้แหงนหน้าของตนมองขึ้นไปด้านบน ทำให้ดวงตากลมโตของเธอสบกับดวงตาเรียวคมดุของคนเบื้องหน้าที่กำลังมองเธออยู่เช่นกัน ในช่วงเวลาที่คนทั้งสองกำลังสบตากันอยู่ได้มีทหารที่ได้รับคำสั่งให้ไปตรวจตรารอบๆว่ายังมีหมาป่าหลงเหลืออยู่ หรือไม่กลับมาพอดี รายงานทหารคนนั้นกล่าวออกมาเสียงดัง ทำให้ชายหนุ่มหญิงสาวที่กำลังเล่นเกมจ้องตากันอยู่ได้แยกออกจากกันด้วยความกระดากอาย ชินเซียวซานก็พยายามที่จะลุกขึ้น แต่เนื่องจากความอ่อนล้าที่เธอนั่งนานจนเกินไปทำให้หล่อนขยับตัวลำบากไม่ได้ดั่งใจ ฮุยหมิ่นจึงได้ยื่นมือของตนออกไปตรงหน้าของหญิงสาวเพื่อให้หล่อนจับ แม้หญิงสาวจะลังเลใจแต่หล่อนก็ตัดสินใจจับมือใหญ่ที่ยื่นมาต่อหน้าตัวเองทันที ทางด้านจากที่ร้องไห้กับอกของชายหนุ่มที่ตัวเองคิดว่าเป็นคู่ปรับจนพอใจแล้ว หล่อนก็ผละออกจากอ้อมกอดอันแข็งแกร่งของเขา เป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนไหม มูซือถามหญิงสาวตรงหน้าด้วยความเป็นห่วงพลางมองสำรวจคนร่างเล็กไปด้วย ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ แต่แค่ตกใจว่าทำไมพวกพี่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หลังจากหายตกใจคนตัวเล็กจึงได้ถามชายร่างสูงตรงหน้าออกมาด้วยความสงสัย ควรจะเป็นพี่ที่น่าจะถามเธอไหม ไหนบอกจะไปทางใต้ไง แล้วจู่ๆมาโผล่ทางเหนือได้ยังไง มูซือไม่ได้ตอบคำถาม แต่ได้เป็นผู้ย้อนถามออกมาแทน คือว่าเพื่อนของฉันถูกกลั่นแกล้งให้มาที่นี่ ฉันก็เลยเปลี่ยนกับอีกคนเพื่อมากับหล่อนค่ะ คนตัวเล็กตอบไม่เต็มเสียงพร้อมชี้นิ้วเล็กๆของตัวเองไปยังเพื่อนสาวที่อยู่ไม่ไกลกัน ดีนะที่พวกพี่มาทันคราวหลังหากจะไปที่ไหนโทรไปบอกกันบ้าง ตอนนี้ทางเหนือเกิดพายุหากพี่รู้นะไม่ยอมให้เรามาหรอก คนอายุมากกว่าบ่นพลางเอามือหยาบของตนปัดหิมะออกจากหัวคนตัวเล็ก จากนั้นเขาจึงได้ถอดหมวกที่ตนสวมอยู่ใส่ให้หญิงสาวแทน พี่เป็นห่วงฉันเหรอ คนเป็นน้องถามด้วยใจเต้นระทึก ไม่เป็นมั่งบ่นขนาดนี้ ใส่หมวกเอาไว้เราต้องเดินกันอีกไกลว่า แต่ทำไมเจินเจินถึงมาอยู่ที่นี่ คนปากหนักไม่ยอมตอบตามตรงแต่การกระทำของเขาก็สามารถบอกอะไรหลายๆอย่างได้ คือว่าโรงเรียนที่พวกฉันสอนอยู่เกิดหลังคาถล่ม ตอนนั้นฉันกับอาเซียวออกไปข้างนอกพอดี พอกลับมาก็เห็นสภาพหลังคายุบลงมาพร้อมกับหิมะ พวกฉันได้ยินเสียงของเด็กที่ติดอยู่ในนั้นดังนั้น พวกฉันก็เลยคิดว่าจะเดินออกมาตามหาคนไปช่วยค่ะ พี่มูซือพี่จะต้องไปช่วยเด็กๆพวกนั้นให้ได้นะคะฉันขอร้อง หญิงสาวพูดไปร้องไห้ไปด้วยความสงสารนักเรียนที่ตัวเองอาสามาสอนไม่ต้องร้องที่พวกพี่มาก็เพื่อช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว ชายหนุ่มเอานิ้วเย็นของตนเช็ดน้ำตาของหญิงสาวอย่างอ่อนโยน หลังจากที่ได้รับการยืนยันว่าหนทางปลอดภัยดีแล้ว ฮุยหมิ่นก็จัดการเร่งให้กลุ่มของตนรีบเดินทาง เพื่อไปช่วยเหลือคนที่อยู่ด้านหน้าอย่างรวดเร็ว แม้ในกลุ่มของพวกเขาในตอนนี้จะมีหญิงสาวท่าทางบอบบางเดินมาด้วยถึงสองคนทว่าความเร็วในการเดินก็หาได้ลดลงไม่ สำหรับนั้นคนเป็นพี่ยังไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เนื่องจากน้องน้อยของตนได้รับการฝึกมาจากลุงเจียงทั้งสี่ แต่สำหรับหญิงสาวร่างสูงคนนั้นที่มีความอดทนเดินตามความเร็วของพวกเขาท่านนั้นต่างหากที่น่าสนใจ ขนาดหล่อนมีเหงื่อผุดพรายตามกรอบหน้าก็ไม่ปริปากบ่น ทำให้ฮุยหมิ่นรู้สึกประทับใจหญิงผู้นี้ขึ้นมาไม่น้อย พวกเขาใช้เวลาเดินทางจากจุดที่เจอหมาป่าเข้ามาถึงสถานที่เกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อมาถึงพวกเขาก็รีบวางแผนลงมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที โดยที่สองสาวก็พยายามส่งเสียงเรียกชื่อของคนที่ติดอยู่ด้านใน การช่วยเหลือคนท่ามกลางซากปรักหักพัง ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอาจจะมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานั่นเอง แต่พวกเขาก็ยังคงช่วยเหลือผู้ประสบเหตุกันอย่างตั้งใจพร้อมกับความหวังที่ว่าขอให้ทุกคนรอดชีวิต การช่วยเหลือตั้งแต่ฟ้าสว่างจนกระทั่งแสงของวันกำลังจะหายไปในที่สุด พวกเขาก็สามารถนำผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารออกมาได้ คณะแพทย์ที่มาด้วยกันก็พยายามยามอย่างเต็มที่สำหรับการช่วยชีวิต แต่ความจริงมักเป็นเรื่องโหดร้าย คนที่ช่วยได้แม้จะรอดบางคนก็ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าบ้าง บางคนก็ต้องสูญเสียลูกไปบ้างจากภัยอันโหดร้ายนี้ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด สองครูสาวอาสาต่างยืนกอดกันร้องไห้ เมื่อเห็นร่างเด็กนักเรียนที่ตัวเองเคยสอนต้องนอนแน่นิ่งกับพื้นอันเย็นเยียบ ทำให้ชายหนุ่มที่อายุมากกว่าต้องเข้ามาปลอบโยน ท่ามกลางความโศกเศร้าก็ได้ถักทอหัวใจอันอบอุ่นขึ้นอีกสี่ดวง